ในชีวิตจริง ไม่ใช่คนเก่งที่สุดที่คนเคารพ ไม่ใช่คนพูดเก่งที่สุดที่คนเชื่อใจ และไม่ใช่คนมีความรู้มากที่สุดที่มีคนตาม แต่กลับเป็นคนที่ตัดสินใจได้เด็ดขาดต่างหาก ที่ทำให้คนรอบข้างเกิดความมั่นใจ ความรู้สึกปลอดภัย และความเคารพโดยไม่ต้องใช้เสียงดัง หรือการแสดงออกเกินจริง เพราะมนุษย์ทุกคนต้องการอยู่ใกล้คนที่มีความชัดเจน ชัดเจนในความคิด ชัดเจนในทางเลือก และชัดเจนในตัวตนของตัวเอง การตัดสินใจเด็ดขาดไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันเกี่ยวกับความกล้า ความไม่ประวิงเวลา และความสามารถในการรับผลลัพธ์ของสิ่งที่เลือกไปแล้ว คนธรรมดาทั่วไปอาจคิดว่า คุณสมบัตินี้มีเฉพาะผู้นำระดับสูง หรือคนที่มีประสบการณ์มากๆ แต่ความจริงคือ มันเป็นทักษะที่ทุกคนฝึกได้ ทุกคนสร้างได้ และทุกคนสามารถแผ่พลังของความมั่นคงออกมาได้เหมือนกัน แม้คุณจะเป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งก็ตาม มนุษย์มีธรรมชาติอย่างหนึ่งคือ เรารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับคนที่ตัดสินใจได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าคนตรงหน้าไม่ลังเล ไม่สับสน ไม่แกว่งไปแกว่งมา พลังตรงนั้นจะส่งผลต่อทุกคนในห้องทันที คนเรามักรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เมื่ออยู่กับคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และจะไปทางไหน ความเด็ดขาดจึงไม่ใช่เรื่องของความดุ แต่เป็นเรื่องของการส่งความมั่นคงให้คนรอบข้างโดยตรง หลายคนคิดว่าการตัดสินใจเด็ดขาด คือการรีบหรือการใจร้อน แต่แท้จริงแล้วมันคือการรู้จักประเมิน รู้จักเลือก และรู้จักรับผลลัพธ์โดยไม่หนี คนที่เด็ดขาดไม่ได้รีบในการตัดสินใจ แต่เขารีบในการลงมือทำเมื่อได้ข้อสรุปแล้ว ต่างจากคนลังเลที่ใช้เวลาเท่ากัน แต่ใช้ไปกับความกังวล ความกลัว ความคิดซ้ำวนไปวนมา และความไม่มั่นใจ สิ่งที่แย่ที่สุดไม่ใช่การตัดสินใจผิด แต่คือการไม่ตัดสินใจเลย เพราะทำให้พลังของตัวเองแผ่วลง และทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งพา คนที่ตัดสินใจเด็ดขาดนั้นมีอีกคุณสมบัติหนึ่งที่โดดเด่นมาก นั่นคือเขาไม่เสียดายอดีต และไม่กลัวอนาคต เพราะรู้ว่าทางเลือกทุกทางมีบทเรียน คนประเภทนี้จึงเติบโตเร็ว และมีพลังดึงดูดสูงกว่าใคร เพราะเขาเป็นคนที่พร้อมเผชิญทุกอย่าง ไม่หนี ไม่ผลัดวัน ไม่รอให้สถานการณ์เปลี่ยน แต่เลือกให้ตัวเองเป็นคนเปลี่ยนสถานการณ์แทน คนที่แกว่งใจง่ายทำให้คนอื่นแกว่งตาม แต่คนที่มั่นคงในใจของตัวเอง จะทำให้คนอื่นรู้สึกมั่นคงด้วยทันที การตัดสินใจเด็ดขาดไม่ใช่ทักษะที่เกิดจากความมั่นใจ แต่เป็นทักษะที่สร้างความมั่นใจต่างหาก ยิ่งคุณกล้าตัดสินใจมากเท่าไร คุณจะรู้สึกควบคุมชีวิตได้มากขึ้นเท่านั้น และยิ่งควบคุมชีวิตตัวเองได้มาก คุณก็ยิ่งกลายเป็นคนที่น่าเคารพขึ้นเรื่อยๆ แม้ไม่พูด แม้ไม่อธิบาย แม้ไม่ต้องโชว์ใคร ความมั่นคงภายในจะส่งออกมาผ่านสายตา ผ่านภาษากาย ผ่านน้ำเสียง และผ่านออร่าที่คนรอบข้างสัมผัสได้ โดยไม่ต้องมีคำพูด หัวใจสำคัญของการตัดสินใจเด็ดขาดคือ คุณต้องรู้ก่อนว่า คุณเป็นใครและต้องการอะไรในชีวิต ถ้าคุณยังไม่รู้เป้าหมายของตัวเอง ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความลังเล เพราะคุณจะไม่รู้ว่าต้องเลือกอะไร คนที่เด็ดขาดจึงไม่ใช่คนที่ตัดสินใจเร็ว แต่คือคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังเลือกอะไรอยู่ ต่างจากคนที่ยังสับสนในตัวเอง ซึ่งไม่ว่าตัวเลือกจะมีมากหรือน้อย ก็จะรู้สึกหนักและอึดอัดเหมือนกัน คนที่รู้ตัวเองจะเลือกได้ง่ายกว่าเสมอ เพราะเขามีกรอบชัดเจน มีหลักการ และมีความเชื่อในเส้นทางตัวเอง
บ่อยครั้งที่คนเราติดกับดักของความคิดว่าต้องเลือกให้ดีที่สุด จนไม่กล้าเลือกอะไรเลย ทั้งที่ความจริงคือ ไม่มีทางเลือกไหนดีที่สุด มีแต่ทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเราในตอนนั้น และความเด็ดขาดคือการยอมรับความจริงข้อนี้ คนที่เป็นผู้นำไม่ใช่คนที่เลือกเก่งที่สุด แต่คือคนที่เลือกทางแล้วกล้าเดินต่ออย่างเต็มที่ คนที่ไม่เสียพลังไปกับการย้อนคิด ไม่มัวแต่มองกลับหลัง คนที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเดียว คนที่ตัดสินใจเด็ดขาดจะไม่พูดว่าเดี๋ยวก่อน โดยไม่จำเป็น เพราะรู้ว่าคำว่าเดี๋ยวก่อน คือคำที่ขโมยพลังชีวิตมากที่สุด มันขโมยเวลา ขโมยโอกาส ขโมยความก้าวหน้า และขโมยความมั่นใจไปทีละน้อยๆ อย่างเงียบๆ คนเด็ดขาดจึงเป็นคนที่ลงมือก่อน แม้อยู่ในสภาพไม่พร้อมเต็มร้อย เพราะรู้ว่าความพร้อมเกิดจากการเริ่ม ไม่ใช่สิ่งที่จะมารอให้ครบก่อนเริ่ม เขายังมีคุณสมบัติสำคัญอีกอย่างคือ ใจใหญ่พอจะรับผลลัพธ์ได้ คนที่ตัดสินใจเด็ดขาดคือคนที่ไม่โทษใคร ไม่โยนความผิด ไม่แก้ตัว ไม่หนีความจริง เขายอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วใช้มันเป็นบทเรียนสำหรับก้าวต่อไป นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาเติบโตเร็วกว่าคนอื่น เพราะเขาถอดบทเรียนได้เร็วกว่า เรียนรู้ได้ลึกกว่า และลงมือได้ไวกว่า คนที่ลังเลจึงมักอยู่ที่เดิม แต่คนที่เด็ดขาดจะก้าวไปเรื่อยๆ ไม่มีหยุด พลังของการตัดสินใจเด็ดขาดยังทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า คุณรับมือได้ แม้จะเกิดเรื่องหนักแค่ไหน คนแบบนี้จะเป็นเหมือนเสาหลัก ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขามีใจที่มั่นคงกว่า และคุมสถานการณ์ได้ดี แค่คุณนิ่งและชัดเจนในช่วงเวลาที่คนอื่นสับสน คุณก็จะโดดเด่นขึ้นทันทีโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนเด็ดขาดน่าเคารพคือ เขาไม่ลังเลในสิ่งที่ถูกต้อง เวลาที่ต้องปกป้องขอบเขต เวลาที่ต้องพูดความจริง เวลาที่ต้องปฏิเสธ เวลาที่ต้องหยุดความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เวลาที่ต้องเลือกตัวเอง เขาจะไม่หนี ไม่ยืดเยื้อ ไม่สร้างความเจ็บปวดให้ยาวนาน เพราะรู้ว่าความไม่เด็ดขาดทำร้ายคนสองฝ่ายมากกว่าเสมอ การตัดสินใจให้ชัดเจนนั้นอาจเจ็บในระยะแรก แต่รักษาใจได้ในระยะยาว คนที่เด็ดขาดจึงไม่ได้ใจร้าย แต่คือคนที่ซื่อตรงตั้งใจจริงกับทุกฝ่าย ที่สำคัญ คนที่ตัดสินใจเด็ดขาดรู้จักหยุดเมื่อถึงเวลา ไม่ใช่เอาแต่เดินไปข้างหน้าอย่างดื้อรั้น เขารู้ว่าอะไรควรไปต่อ อะไรควรพอ อะไรควรยุติ และอะไรควรเริ่มใหม่ เพราะความเด็ดขาดที่แท้จริงคือการรู้จักจบอย่างสงบ และเริ่มใหม่อย่างมั่นคง คนที่ไม่กล้าตัดสินใจยุติสิ่งที่ไม่ดี จะไม่มีพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา ความเด็ดขาดจึงเป็นทั้งศิลปะของการเริ่ม และศิลปะของการจบด้วย สุดท้าย ความเด็ดขาดไม่ใช่การทำให้คนกลัว แต่เป็นการทำให้คนเคารพ เพราะคุณมีความชัดเจน มีความมั่นคง และมีความรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเอง ความเด็ดขาดคือภาษาที่ไม่มีคำพูด แต่ทุกคนเข้าใจได้ทันที คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องประกาศว่าตัวเองเป็นผู้นำ เพราะคนอื่นจะรู้สึกเองโดยธรรมชาติ และคุณก็สามารถเป็นคนแบบนั้นได้ ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง ไม่ต้องมีอำนาจ ไม่ต้องมีชื่อเสียง คุณแค่ต้องสร้างความมั่นคงภายในให้ชัด กล้าตัดสินใจในเส้นทางของตัวเอง ยอมรับผลลัพธ์และเดินต่อด้วยความแน่วแน่ วันหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คนรอบข้างจะเคารพคุณโดยที่คุณไม่ต้องขอ เพราะพลังของความชัดเจน และหัวใจที่เด็ดขาดมันส่องออกมาด้วยตัวมันเอง
เมื่อเราพูดถึงการตัดสินใจเด็ดขาด คนส่วนใหญ่จะนึกถึงภาพของคนที่พูดเสียงดัง หรือคนที่ทำหน้าขึงขังเหมือนผู้บริหารในหนัง แต่ในความเป็นจริง คนที่ตัดสินใจเด็ดขาด ไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเสียงสูง และไม่จำเป็นต้องแสดงอำนาจออกมาเลยแม้แต่น้อย เพราะแก่นแท้ของความเด็ดขาดไม่ได้อยู่ที่ท่าทาง แต่เกิดจากภายในล้วนๆ คนที่ตัดสินใจเด็ดขาด คือคนที่ชัดเจนกับตัวเองก่อน ไม่ใช่คนที่ชัดเจนเพื่อเอาชนะใคร แต่คือความชัดเจนของคนที่รู้ว่า เขาอยากไปทางไหน ต้องการผลลัพธ์อะไร และพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างที่ตามมา โดยไม่โยนภาระให้ใคร และนั่นคือเหตุผลที่คนรอบตัวเคารพเขาโดยอัตโนมัติ ในทางจิตวิทยา คนที่ตัดสินใจช้า มักมีสาเหตุลึกๆ อยู่ สาม อย่าง อย่างแรกคือ กลัวผิดพลาด อย่างที่สองคือ กลัวตำหนิ และอย่างสุดท้ายคือ กลัวรับผิดชอบผลลัพธ์ของตัวเอง
แต่คนที่ตัดสินใจเด็ดขาดจะตรงกันข้าม โดยสิ้นเชิง เพราะเขาไม่ได้มองว่าการตัดสินใจผิดคือความล้มเหลว แต่คือข้อมูลใหม่ที่จะทำให้เขาเติบโตและแกร่งขึ้น เขาเลยไม่ต้องเอาเวลาไปยึกยัก ไม่ต้องเอาไปชั่งใจจนเสียจังหวะ และไม่ต้องถามซ้ำๆว่าจะดีไหม จะรอดไหม จะพลาดไหม เขารู้ว่าในโลกจริงไม่มีใครเดินถูกทางทุกครั้ง แต่ทุกครั้งที่ตัดสินใจคือการเดินหน้าขึ้นอีกหนึ่งก้าวเสมอ ความเด็ดขาดจึงไม่ใช่ความรีบร้อน แต่คือความกล้าที่จะเดินไปข้างหน้า แม้จะยังไม่เห็นทางทั้งหมด และเมื่อคนแบบนี้ก้าวเดิน คนรอบข้างจะสัมผัสได้ทันทีว่า เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไร นั่นแหละคือเสน่ห์ของภาวะผู้นำที่ไม่ต้องประกาศว่าฉันเป็นผู้นำแต่ทุกคนก็พร้อมเดินตามโดยไม่ต้องบังคับ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนตัดสินใจเด็ดขาดดูมีพลังมากคือ เขาไม่เสียเวลาให้อารมณ์ภายในมากเกินไป เขาไม่มานั่งคิดว่าใครจะคิดอะไรกับเขา เขาไม่เอาคำเปรียบเทียบมาทำให้ตัวเองลังเล และเขาไม่ปล่อยให้ความกลัวกลายเป็นเหตุผลในการหยุดอยู่กับที่ พวกเขามีความคิดง่ายๆ แต่ทรงพลังว่า คิดให้พอแล้วลงมือ คนธรรมดาทำตรงกันข้ามคือ คิดให้พอ แล้วคิดต่อ นี่คือจุดต่างที่ทำให้ชีวิตของสองกลุ่มนี้แยกกันออกอย่างชัดเจน คนที่ตัดสินใจเด็ดขาด ไม่ใช่คนที่คิดน้อย แต่คือคนที่คิดพอแล้วไม่คิดซ้ำ เพราะเขารู้ว่า action จริงสำคัญกว่าความคิดที่ไม่จบไม่สิ้น อีกคุณลักษณะหนึ่งที่โดดเด่นมากคือ เขาไม่ขอความเห็นจากทุกคน เพราะยิ่งรับความเห็นมากเท่าไหร่ คุณยิ่งลังเลมากเท่านั้น คนที่เด็ดขาดจะเลือกฟังเฉพาะคนที่จำเป็นต้องฟัง และกลั่นกรองความคิดเห็นที่มีคุณค่า ไม่ใช่ให้ทุกคนมาชี้ทางชีวิตแทนเขา และนี่แหละ คือภาวะผู้นำของคนธรรมดาอย่างแท้จริง ไม่ต้องมีตำแหน่ง ไม่ต้องมีอำนาจ ไม่ต้องมีคนยกให้ แต่เพราะเขาชัดเจนในเส้นทางของตัวเอง คนจึงรู้สึกมั่นใจและเชื่อถือเขาโดยอัตโนมัติ เวลาคนรอบตัวเราเห็นเราตัดสินใจแบบมีสติ สุขุมและมั่นใจ พวกเขาจะสัมผัสได้ทันทีว่า เราควบคุมชีวิตตัวเองได้ และมนุษย์ทุกคนลึกๆแล้ว จะเคารพคนที่คุมชีวิตตัวเองได้เสมอ เพราะคนที่ตัดสินใจเด็ดขาด คือคนที่พร้อมรับผิดชอบ คนที่พร้อมรับผิดชอบคือคนที่น่าเชื่อถือ และคนที่น่าเชื่อถือ คือคนที่คนอยากเดินตาม นั่นแหละครับ แก่นของภาวะผู้นำในตัวบุคคลธรรมดาอย่างแท้จริง ถ้าคุณอยากจะให้โลกเกรงใจคุณมากขึ้น เคารพคุณมากขึ้น อย่าเริ่มจากการทำตัวใหญ่โต แต่เริ่มที่ความชัดเจนในการเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง เมื่อคุณชัดเจน คนจะเชื่อใจ และเมื่อคุณเชื่อใจตัวเอง คนอื่นก็จะเชื่อใจคุณด้วยครับ นี่คือพลังของการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดครับ
ตัวอย่างสถานการณ์จริง ฉากที่หนึ่ง โต๊ะประชุมที่ทุกคนรอคำตอบจากใครสักคน บรรยากาศในการประชุมเต็มไปด้วยความลังเล ทุกคนเสนอความคิด แต่ไม่มีใครกล้าฟันธงสักทาง ทุกสายตาหันไปหาผู้จัดการ แต่ผู้จัดการกลับยังถามซ้ำว่า ทุกคนคิดว่าไง จนบรรยากาศเริ่มติดลบ ทันใดนั้น พี่นนท์พนักงานธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่เคยออกหน้ามาก่อน พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบว่า เอาแบบนี้ครับ ผมเลือกแผน B เหตุผลคือใช้ต้นทุนน้อยกว่า ความเสี่ยงน้อยกว่า แล้วเราลงมือได้ทันที ถ้าใครมีความเห็นต่าง ผมพร้อมรับฟัง แต่ถ้าไม่มี เราเริ่มเลยครับ ทั้งห้องเงียบไปชั่วครู่ แล้วทุกคนก็พยักหน้า โดยเฉพาะหัวหน้า เหตุผลไม่ใช่ว่าแผน B ดีที่สุด แต่เพราะพี่นนท์ตัดสินใจแทนทุกคนในจังหวะที่ทุกคนลังเล นี่คือภาวะผู้นำที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องมีตำแหน่ง ความเด็ดขาดเพียง สิบ วินาทีทำให้เขาเป็นคนที่ทุกคนมองต่างไปทันที ตั้งแต่วันนั้น เวลามีปัญหา คนในทีมมักถามว่า พี่นนท์คิดว่าไงครับ นี่คือตัวอย่างการที่ความเด็ดขาด สร้างความเคารพได้แบบไม่ต้องประกาศตัวเป็นหัวหน้าเลยแม้แต่น้อย ฉากที่สอง ร้านอาหารที่มีสองคนลังเลจนเสียเวลา เพื่อนสองคนเดินเข้าร้านอาหาร แล้วเมนูมีเยอะจนเลือกไม่ได้ ต่างคนต่างถามกันว่า กินอะไรดีอะเวลาผ่านไปสิบนาที ยังเลือกไม่ได้ทั้งคู่ จนอีกคนพูดขึ้นแบบนิ่ง ๆ ว่า โอเค งั้นเอาแบบนี้นะ ฉันเลือกข้าวผัดเผ็ดให้คุณ ถือว่าเป็นเมนูกลางๆ ถ้าคุณไม่ชอบ รอบหน้าคุณเลือกให้ฉัน ทันทีที่พูด เพื่อนอีกคนยิ้มและตอบว่า ได้ได้ใจพี่ได้มากเลยว่ะ นี่คือเรื่องเล็กๆ ที่บอกอะไรใหญ่ ๆ คนเด็ดขาดทำให้บรรยากาศไหลลื่น ไม่ติด ไม่ชะงัก ไม่เสียเวลา แม้เป็นเรื่องเล็กๆ แต่ภาพลักษณ์คนที่ตัดสินใจให้ทุกอย่างง่ายขึ้น จะติดอยู่ในหัวคนรอบข้างเสมอ นั่นแหละครับทำไมคนแบบนี้มักเป็นที่รักและเคารพในกลุ่มเพื่อน โดยไม่ต้องพูดเยอะ ฉากที่ สาม ความรักที่คาราคาซัง เพราะอีกฝ่ายไม่ชัดเจน คู่รักคู่หนึ่งอยู่ในสถานะ ลองคุย มานานห้าเดือน แต่ผู้ชายไม่เคยให้สถานะ ไม่เคยชัดเจน และยังคุยกับคนอื่นอยู่ด้วย วันหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นตัดสินใจนั่งคุยอย่างสงบ ไม่มีร้องไห้ ไม่เล่นบทละคร เธอพูดสั้นๆว่า เราให้เวลาเธอมาเยอะแล้วนะ แต่ตอนนี้ฉันขอเลือกตัวเอง ฉันขอจบ เพราะฉันต้องการคนที่เลือกฉันแบบชัดเจน ฝ่ายชายเงียบไป อึ้งไป แล้วพยายามรั้งเธอไว้ เพราะไม่คิดว่าเธอจะตัดจริง แต่เธอยืนยันว่า ไม่ค่ะ ฉันตัดสินใจแล้ว ขอให้เธอโชคดี เธอลุกออกจากโต๊ะ เดินออกมาอย่างมั่นคง ไม่หันกลับไปมองแม้แต่นิดเดียว นี่คือพลังของความเด็ดขาดในความสัมพันธ์ มันไม่ใช่ความโกรธ แต่คือความชัดเจนที่เต็มไปด้วยคุณค่าในตัวเอง หลังจากวันนั้น ชายคนนั้นทักกลับมาหลายรอบ พยายามง้อ เพราะสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นจากเธอมาก่อนคือ กล้าจบอย่างเด็ดขาด นั่นแหละครับ ความเคารพในความรัก ไม่ได้เกิดจากการทวงสถานะ แต่เกิดจากความชัดเจนของเราเอง ฉากที่สี่ผู้ใหญ่เหมือนกัน แต่คนหนึ่งน่าเคารพกว่า เพราะตัดสินใจเป็น ในบ้านหลังหนึ่ง มีลูกหลานหลายคน เวลามีงานรวมญาติ มักวุ่นวายเพราะไม่มีใครออกมาเป็นตัวตั้งตัวตี จนวันหนึ่ง มีเรื่องต้องจัดงานด่วน ทุกคนต่างโยนกันไปโยนกันมา จนลุงพบ ผู้ชายอายุ สี่สิบ กลางๆ พูดขึ้นว่า โอเค เดี๋ยวลุงแบ่งหน้าที่ให้เลยนะ คนนี้ดูเรื่องอาหาร คนนี้ดูเรื่องสถานที่ ลุงจัดรายชื่อ ทุกอย่างเสร็จก่อนห้าโมงเย็นนะ ภายในสองนาที ทุกความวุ่นวายถูกจัดระเบียบหมด ไม่มีใครกล้าคัดค้าน เพราะน้ำเสียงเขานิ่ง ท่าทีของเขามั่นคง และคำตัดสินใจของเขาชัดเจนแบบไม่ข่มใคร ตั้งแต่วันนั้น ทุกครั้งที่มีเรื่องใหญ่น้อยในบ้าน ทุกคนจะถามทันทีว่า ลุงพบว่าไงดี นี่คือภาวะผู้นำที่เกิดในชีวิตจริง ไม่ต้องมีตำแหน่ง แต่มีพลังความมั่นใจที่ทุกคนรับรู้ได้ ฉากที่ห้า คนที่ตัดสินใจเร็วแต่ไม่รีบ หัวหน้าโรงงานต้องเลือกว่าจะสั่งซื้อเครื่องจักรใหม่ดีไหม ทุกคนเสนอข้อมูล บางคนเสนอข้อดี บางคนเสนอข้อเสีย มีความเห็นเป็นสิบสิบแบบ หัวหน้านิ่งฟังทั้งหมด ขอเวลาสิบนาทีอยู่เงียบๆ เปิดโน้ตสั้น แล้วตัดสินใจว่า ซื้อครับ แต่เลือกแบบที่สอง เพราะคุ้มค่ากว่าในระยะยาว ผมรับความเสี่ยงส่วนนี้เอง คำพูดนี้ทำให้ทีมงานทั้งโรงงานเงียบไปทันที เพราะไม่มีใครกล้าพูดคำว่า ผมรับความเสี่ยงเอง นั่นแหละครับ คนที่ตัดสินใจเร็ว ไม่ใช่คนที่รีบ แต่คือคนที่รู้ว่าเวลาไหนต้องหยุดคิด และเวลาไหนต้องเดินหน้า
ความเด็ดขาดไม่ใช่การใช้อารมณ์ แต่เป็นการมีเสถียรภาพภายในที่สูงพอ จนไม่ต้องรอให้ใครมาเห็นด้วยก่อน ไม่ต้องรอให้สถานการณ์พร้อม ไม่ต้องรอให้ตัวเองมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่ตัดสินใจเด็ดขาด คือคนที่เข้าใจสัจธรรมหนึ่งอย่างลึกซึ้งว่า ความมั่นใจไม่ได้เกิดก่อนการตัดสินใจ แต่มันเกิดหลังการตัดสินใจ นี่แหละคือความลับของคนที่ดูเป็นผู้นำอย่างเป็นธรรมชาติ พวกเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมความกล้า พวกเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมคำตอบที่ถูกทุกครั้ง แต่พวกเขาเกิดมาพร้อมใจที่พร้อมรับผิดชอบ และนั่นคือเหตุผลที่เขาไม่ลังเล เพราะความลังเลเกิดจากความกลัวที่จะรับผลลัพธ์ แต่คนที่ตัดสินใจเด็ดขาด กลับคิดว่า ผลลัพธ์คือสิ่งที่ฉันพร้อมรับ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องหนี ดังนั้นทุกครั้งที่เขาต้องเลือก เขาจะเลือกด้วยจังหวะที่มั่นคง ไม่เร่ง ไม่กลัว ไม่หวั่นไหว เพราะเขารู้ว่าความผิดพลาดไม่ใช่ปัญหา ความกลัวที่จะเลือกต่างหากคือปัญหาจริง และนี่แหละ คือเหตุผลที่คนเด็ดขาดน่าเคารพ เพราะเขาชัดเจนในตัวเองตั้งแต่ก่อนลุกขึ้นเดิน ในชีวิตของเรานั้น จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราทำไมไม่ค่อยมีคนเชื่อฟัง ทำไมเวลาเราพูดอะไร คนอื่นถึงดูไม่ให้ความสำคัญ ทำไมบางครั้งเสียงของเราดัง แต่ไม่มีน้ำหนักและไม่มีพลัง และเรามักจะคิดว่า ต้องทำตัวเข้มขึ้น ต้องทำหน้าดุขึ้น หรือทำตัวเหมือนหัวหน้าให้มากขึ้น แต่ความจริงแล้ว ทั้งหมดนั้นไม่ใช่ต้นทางของความเคารพเลย เพราะคนเราจะเคารพคุณ ไม่ใช่เพราะคุณพูดดัง แต่เพราะคุณชัดเจนในตัวเอง และหนึ่งในความชัดเจนที่ทรงพลังที่สุดก็คือ ความสามารถในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ไม่ใช่เด็ดขาดแบบใช้อารมณ์ ไม่ใช่เด็ดขาดแบบเผด็จการ แต่เด็ดขาดแบบนิ่ง มั่นคง และรู้ว่าเราต้องการอะไรจริง ๆ นั่นแหละ ที่ทำให้คนรอบข้างเกรงใจ นั่นแหละ ที่ทำให้คำพูดของเรามีน้ำหนัก นั่นแหละ ที่ทำให้เราโดดเด่นขึ้นมา แม้จะเป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งก็ตาม ความเด็ดขาดไม่ได้เริ่มจากความกล้า แต่เริ่มจากความชัดเจน หลายคนคิดว่าคนที่ตัดสินใจเด็ดขาด คือคนที่มีความมั่นใจสูง แต่ความจริงคือ ความมั่นใจเกิดหลังตัดสินใจ ไม่ใช่ก่อนตัดสินใจ
คนเด็ดขาดไม่ได้มีคำตอบเสมอ ไม่ได้ถูกเสมอ ไม่ได้เก่งเสมอ แต่เขาพร้อมรับผิดชอบเสมอ ซึ่งนี่คือรากฐานของภาวะผู้นำอย่างแท้จริง คนที่ลังเลทุกเรื่อง ส่วนใหญ่ไม่ได้ขาดความคิด แต่ขาดความพร้อมรับผลลัพธ์ เขากลัวพลาด กลัวผิด กลัวโดนตำหนิ และกลัวว่าคนอื่นจะไม่เห็นด้วยกับเขา แต่คนเด็ดขาดบอกตัวเองแบบสั้นๆว่า พลาดก็เป็นบทเรียน แต่การไม่ตัดสินใจคือการล้มเหลวจริงๆ คนแบบนี้แหละที่โลกเชื่อถือ และคนรอบตัวรู้สึกมั่นใจเวลาอยู่ใกล้